เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาข้องแวะกันอีกฉันหวังว่าคงเข้าใจ เพราะมันคือสิทธิ์ของฉันที่จะเรียกร้องขอให้เธอจงไปไกลๆไม่ต้องมาเจอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา เสียใจ คนอย่างฉันก็มีหัวใจ ก็เจ็บก็ทนได้เหมือนกับเธอฉันหวังว่าคงเข้าใจ ถ้าเธอจะมาเรียกร้องให้เข้าใจเธอ แล้วฉันล่ะจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีใคร เธอจะเจ็บแทนฉันไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจ มันหมดไปแล้วทุกความ
เดี๋ยววัน
ไหนหันหน้ามาดูสิ
ทำไม
ไม่อยากรักใคร
โอ้ยคิดถึงมากๆเลยอ่ะ
ขอกอดหน่อย
วัน นี้ เธอ
เดี๋ยววันเนี้ย
ว่าไง
พึ่งอ่ะมีตำราจะมาให้กั้งด้วยแหละ
ตำราอะไรอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใกล้จะสอบแล้ว
อืม
ยังไม่เคยเห็นกั้งจะอ่านหนังสือเลยเนี่ยต้องให้พึ่งคอยเลคเชอร์ให้ตลอดเลย
คนอย่างกั้งอะเหรอไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือหรอกมีตังค์ถึงไม่จบก็รวยก็สวยแล้วก็เปลี่ยนสีได้
นี่ กั้ง ถึงมีตังก็ไม่ช่วยให้ชีวิตของกั้งดีขึ้นมาได้นะ
เฮ้ยน้ำผึ้งเธอก็เป็นคนอย่างเงี้ยจะเป็นแม่พระไปไหนแล้วนี่แว่นตาฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องใส่
ทำไม ก็ พึ่งสายตาสั้นน่ะจะมาให้พึ่งใส่ได้ยังไง
ใส่คอนแทคเลนส์ให้ซื้อให้ไหม
ก็ดีนะไม่มีตังค์
งั้นก็ถอดซะ
ถอดทำไมแล้วไหนคอนแทคเลนส์ล่ะ
จะได้สวยๆไงอ๋อก็เดี๋ยวออดสั่งคนใช้ที่บ้านไปซื้อให้เลย
โอเคก็ได้
นี่เรามีเลยมาเซอร์ไพรส์ด้วยแหละ
อะไรหรอ
Happy birthday to you Happy birthday เพียงกระเป๋า
เฮ้ย พึ่งต้องเป่าไม่ใช่หรอแล้วเพียง กั้งมั่วตลอดเลย
เอาก็ขอแกล้งพึ่งนี่นา
เอาเหรอ
อ่ะเป่า
ขออธิษฐานกันนะ
อ่ะ ไม่ใช่เค้กมันอยู่ตรงนี้เป่า
โอ้ยกั้ง
นี่ไม่รู้หรอกเค้กทำจากนมสดอร่อยมากจริงลองเลียดู
จริงเหรอ เออ แหมพึ่งก็ไม่ได้ขนาดนั้นเป้าวะ อะไรตลอดเลย
ก็เขารักพึ่งนี่นาไม่ดีเหรอเราจะเดินเพื่อนกันตลอดไปไง
โอเค งั้นเดี๋ยววันเนี้ยหลังเลิกเรียนเราไปหาอะไรกินกันดีไหม
อืม ผู้ชายเหรอ
จะบ้าเหรอก้างเห็นพึ่งเป็นงั้นได้ไงปะ เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยพึ่งเรียบร้อย งั้นเราก็ไปละพึ่งหิวแล้วอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปกิน
ก้างเลี้ยงด้วยนะ
แน่นอนเพราะว่าก้าวเป็นคนมีตังค์รู้ว่าพึ่งมีแต่ตัว
อีก้าง โอเค ป้าเราไปหาอะไรกินกันเถอะ
ไปไปเถอะ
ไม่เอากระเป๋าไปเหรอ
เอาเหรอ เอาลืม
เออ ต้องให้สั่งตลอด
อ๋อไม่เป็นไรปกติก็มีแค่บัตรแล้วก็รูดเอาเงินสดไม่ต้องพกพกแต่นมไป
อ่าฮะ เออ
ครูคะ ทำอะไรอยู่คะที่รัก
อ่านหนังสืออยู่ครับ
หนังสือโป๊อีกแล้วนะ
อืมแบบ
อุ้ยนี่ใคร
เฮ้ยเราเข้าห้องน้ำทุกวันเนี้ย
โอ้ยเปื้อนหมดเลยไม่น่าฉีกกันฉีกไม่ออกเลยได้ติดกันอยู่อย่างเงี้ยมันติดอะไรเนี่ย
ไหน
โอ้น้ำของภูแน่เลย ภูกินอะไรมาหรือยังอ่ะ
ยังเลย
วันนี้เราจะไปสวีทกันแทนกันดีค่ะที่รัก
อืมไป ไปง่ายๆอ่ะ
โรงแรมละม่านรูดแถวเนี้ยเหรอเนาะ
โอ้ยเร็วไปไหม
เร็วอะไรเป็นผัวเมียกันแล้ว เป็นผัวเมียกันแล้วภู
หรอ
ภูดูมันไม่ใช่ ภูไม่ดูเหมือนผัวเลยนะภูทำไมไม่เหมือนไม่อยากกินเมียหรอ
อืม
แต่เกิดให้นั่นเล่นคงไม่เหลือแล้วล่ะ สายตามองต่ำไปเป้าเห็นหัวหรือยัง
แหม
สามีไม่ต้องเก่งสิ
ก้าง
อืม
อ้าวว่าไง
อ้า ว
ว่าไง
เอาเหี้ยแล้ว
สิ
ก้าง
นี่ไปเรียกเขานั่งทำไมต้องให้ฉันเรียกเพื่อนฉันเอาว่า
ไหนบอกว่า
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไงนะ
ไหนบอกว่าเราจะไปหาอะไรกินกันไง
เอาก็นี่กำลังจะกินอยู่ไง
กินด้วยกันไหมอ่ะมาเร็ว
ก้าง
นั่น
กินอะไรหรอ
มา
กินอะไร
เร็วไส้กรอกฮอทดอกไงเยอะแยะ
พูด ไม่เอาอะค่ะ
มากินด้วยกันก่อนสิพึ่ง
กินอะไร
แอบแซบอยู่ไม่ใช่เหรอ
บ้ากั้งก็พูดไป
เนี่ยเล่นตัว
โอ้ย
ครูคะครูไปตีก้นเมียอะไรนะเพื่อนเมียเหรอเออ
ฮะ
ใช่
เพื่อนเมียได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
พ
อืม
ต้องตีเขานี่ไปตีนู่น
ู ดทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ยใช้ได้
อุ้ยตายแล้ว ขนาดมายังร้อน
อืมหัวใจเต้นอืม
ข้างล่างเต้นหรือเปล่า
ภูขอจับใจหน่อยสิจ๊ะ
นี่ไปจับผัวฉัน
เราไม่ได้คิดอะไรหรอกนะกั้ง
เรารู
เราเป็นเพื่อนกัน
้ เออว่าแต่ว่าภูคะ
อื
เออ
ม
พูดอะไรดีนะลืมเดี๋ยวก่อน
ทำไมผู้มือสั่นอย่างเงี้ยคะ
ลืมค่ะลืมพูดอะไรดีนะอ๋อ
อะไร
พึ่ง
หืม
เราจะไปอะไรพูดกับเพื่อนอยู่ เราจะไปกินอะไรดี
กินอะไรก็ได้ที่แบบ ที่กั้งแล้วก็
ตอนนี้กูว่าผัวกูอยากกินนมกูแล้วล่ะ
ที่กั้งกับปูอยากกินพึ่งกินได้หมดนั่นแหละ
ก้างอยากกินเอ้ยก้างอยากกินกูดีกว่า <laughs> อะไรนะอ๋อสามีค่ะกูอยากกินอะไรดีคะ
ครับ อืมกินอะไรร้อนๆอ่ะเผ็ดๆโอ้ยไม่เอาชอบไม่ชอบของมันนะ
หอยทอดใส่พริก จริงเหรอ
อืม
พูดดีเค็มด้วยดิ
ภู
ใช
อ๋อ
ไม่มัน
่
ภูเขาบอกว่าเขาชอบหอยนางรมสด เขาเคยบอกกับพึ่ง
อืม ได้ งั้นเดี๋ยวไปสั่งแม่บ้านให้งั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวอ๋อดูแลเพื่อนเราไปก่อนนะที่รักเดี๋ยวไปสั่งแม่บ้านก่อนอุ๊ยตายละว่าจะไปทำเล็บเดี๋ยวให้แม่บ้านไปนัดอ๋อช่างทำเล็บให้ก่อน
อือหือ อย่าไปนานนะ
รีบมานะ
ไม่นานหรอกแป๊บเดียว
หิว ภูไหนภูบอกว่าจะรีบเลิกกับกั้งไงแล้วก็รีบโกยสมบัติมาอยู่กับพึ่งไง
หืม รออีกแป๊บนึง
อีกแป๊บนึงอีกละพึ่งอะรอมานานแล้วนะ
แหมนั่งห่างกัน
พึ่งอะ
โอ้
พึ่งอะพึ่งอยากมีความสุขสักทีให้ได้นั่ง
แหม อ้าว
ภู ทำไมภูมือไวอย่างเงี้ยคะพึ่งไม่ชอบเลยอะ
เดี๋ยวก็ชิน
เหลือชินใช่ไหมคะ ภู
อืมแหมก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อไหร่ ตามบทบาทเท่านั้นแหละอย่า ภูรีบหน่อยนะคะตอนนี้พึ่งเหงาเหงาเหงามากเลยอะ
ครับ อืม เหงาขึ้นหัวเหรอ
แล้วมันเหา โอ้ยภูเล่นตลกตลอดเลยอะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเนาะ
อืมไป
ไปดิ
ไปดิ
ไปไหนดีอะ
อ้าว
ภูงึกเลยอะภูไม่ทันใช่ป่ะคะเดี๋ยวจะพาไปพัฒนาสมองนะคะ
ใช่ โอเค
โอเคค่ะ ไปเราไปกันดีกว่า กั้ง กั้งไม่ต้องเสียใจนะ ยังไงภูเขาก็ไปดีแล้ว
ใช่ไหม
กั้งพึ่งจะคอยอยู่เป็นเพื่อนกั้งตลอดนะพึ่งไม่ต้องเสียใจ
ยังมีอยู่
แล้วนี่เดี๋ยวกั้งจะไปโรงพยาบาลเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวก้างจะไปหาภูครั้งสุดท้ายอ่ะพึ่งรอที่บ้านแล้วกันนะ
อือหือ ได้แต่พึ่งก็อยากไปด้วยนะแต่เดี๋ยวพึ่งขอเคลียร์ธุระให้เสร็จก่อนแล้วพึ่งจะรีบตามไปนะ
ใคร
เดี๋ยวกั้งจะไปเลยใช่ไหม
จะไปเลย
ไม่ต้องเสียใจนะกั้ง
มันอยู่โรงพยาบาลที่ไหนอะมันไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ
กั้งเสียใจบทอะไป
เออ รอที่บ้านนะ
ได้เดี๋ยวเราจะรอที่นี่
ผัวตายให้ดีใจเรื่องอะไรวะ
เสียใจ คนคนนี้ไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาคองแวะกันอีกฉันหวังว่าคงเข้าใจ
หัวตายอย่างงี้ ต้องคันไปอีกกี่วันนะ ฮัลโหล พึ่ง
พึ่งลืมกระเป๋าไว้ที่บ้านกั้งอ่ะ เดี๋ยวพึ่งจะรีบเข้าไปเอานะ
อ๋อ อยู่นี่ไง
ใช่ เดี๋ยวพึ่งอ่ะมีของสำคัญอยู่ในนั้น กั้งอย่าเพิ่งเปิดดูนะ เพราะว่ากั้งจะไว้เซอร์ไพรส์พึ่งอ่ะ นะกั้งอย่าเพิ่งพูดอะไรนะ เดี๋ยวพึ่งจะรีบเข้าไปเอากระเป๋าของสำคัญของพึ่งนะคะ
ปกติพึ่งเป็นคนที่ไม่มีความลับกับฉันนี่นา สำคัญมากด้วยงั้นเหรอ สำคัญสักแค่ไหนกันเชียว ถึงขั้นต้องไม่ให้เปิดดู
กั้งเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเพื่อนเธอไง
กั้ง อย่าบอกนะว่ากั้งแอบดูของสำคัญของพึ่งอ่ะ
แล้วนี่มันอะไร
มันจะอะไรล่ะ ความจริงมันก็แดงขึ้นมาแล้ว ในเมื่อฉันดีไม่ได้ฉันก็ขอเลวไปเลยดีกว่า
เธอแย่งผัวฉันทั้งที่ฉันรักเธอเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยนะ
ฉันแย่งผัวแกเหรอ ดูทะเบียนสมรสไหม ฉันกับภูจดทะเบียนสมรสกันมาก่อนหน้าแกที่แกจะมาได้ภูอีก ภูบอกกับฉันว่าเขาจะมาแต่งงานกับแกเพื่อเอาสมบัติของแกเท่านั้นแหละ
ไม่จริง
จริง
ภูรักฉัน
รักฉัน
อีเพื่อนเลว
ฉันเลว ก็ในเมื่อฉันดีไม่ได้ฉันก็ขอเลวไปเลยดีกว่าฉันยอมแกมาตั้งเท่าไหร่ยอมใช้ผัวร่วมยอมมาตั้งเท่าไหร่ คนอย่างแกนะไม่เคยเจอคนรักจริงหรอกคนที่มาคบแกก็ต้องตายหมดตายห่วงตายเอามาเลย
ออกไปจากบ้านฉัน
ยีก้า
ออกไป ไอ้เหี้ยอีบ้า อีบ้า เพื่อนเลว ผัวเลว ชีวิตไม่ได้ได้สักอย่างผัวก็ตายขาหินปูนเกาะเพื่อนก็
ฉันก็รักของฉันเข้าใจ บ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจถ้าเธอแย่งไป